ติดตาม C-SITE FOCUS พิกัดข่าวค่ะ เช้านี้ชวนดูกิจกรรมข้าวแลกปลาชาวเลราไวย์จังหวัดภูเก็ตนะคะ เขารวบรวมข้าวสารแล้วก็สิ่งของจำเป็นเนี่ยค่ะ ส่งตรงไปให้กับชาวเลที่แหลมตงเกาะพีพีจังหวัดกระบี่ แล้วก็มีกิจกรรมคอนเสิร์ตเผือกช่วยชาตินะคะ ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกเผือกในพื้นที่จังหวัดสระบุรีด้วยนะคะ วันนี้พบคุณฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะ
ภาพรวมวันนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ได้เห็นพลังของภาคพลเมืองที่ช่วยเหลือกันในสถานการณ์นี้นะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่พ้นวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ความเป็นอยู่ ดังนั้นการช่วยเหลือกันตรงนี้ก็เลยเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับภาคพลเมืองค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-SITE FOCUS พิกัดข่าวนะคะ วันนี้เรามากันด้วยพลังของพลเมืองที่ปักหมุดเข้ามาหลายประเด็นผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size นะคะ เริ่มด้วยกิจกรรมข้าวแลกปลากันก่อน ตั้งแต่โควิด -19 รอบแรกเนี่ยค่ะ C-SITE Focus ก็นำเสนอกิจกรรมข้าวแลกปลาที่มีการแลกเปลี่ยนอาหารระหว่างกลุ่มชุมชนชาติพันธุ์ในแต่ละภูมิภาคนะคะ รวมถึงจุดใหญ่ก็คือการช่วยเหลือการแลกเปลี่ยนของพี่น้องชาวเลในแถบอันดามันด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะยังมีชาวเลราไวย์ ในพื้นที่ตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต แล้วก็เครือข่ายชาวเลทางฝั่งอันดามันนะคะ เขายังคงดำเนินกิจกรรมข้าวแลกปลากันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดชาวเลราไวย์ก็รวบรวมข้าวสารแล้วก็ไข่ไก่ที่เห็นในภาพนะคะ แล้วก็อาหารแห้งอีกจำนวนหนึ่งค่ะนำขึ้นเรือจากหาดราไวย์ในจังหวัดภูเก็ต แล้วก็นำไปแบ่งปันให้พี่น้องชาวเลที่แหลมตงเกาะพีพีจังหวัดกระบี่ส่งมอบกันข้ามจังหวัดนะคะ ที่ต้องไปมอบไปช่วยแบบนี้เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูมรสุมค่ะ ชาวเลที่เกาะพีพีออกทะเลได้น้อยลง คุณชันวิทย์สายวันนักข่าวพลเมืองจังหวัดภูเก็ตมีรายงานจากชุมชนราไวย์ที่ภูเก็ตค่ะ
วันนี้ชาวเลราไวย์ครับกำลังอยู่บนเรือจะ ไปเกาะพีพีครับเขาจะเอา พวกไข่ แล้วก็จะมีข้าวสาร มีไข่นะครับ แล้วก็มีแมส ด้วยนะครับ เพื่อจะไปให้พี่น้องที่เกาะพีพีนี่เราอยู่กับลุงหยิมครับ ลุงหยิมเกาะพีพีเนี่ยเป็นพี่น้องเราใช่ไหม
ครับ
เป็นกลุ่มไหนกลุ่ม
กลุ่ม รักเราเหมือนกัน
รักเราไว้นะครับอ๋อวันนี้เอาอะไรไปมั่งไปฝากเขา
ก็มีพวกไข่ ข้าวสารแล้วก็ไข่ น้ำมันด้วย
อ๋อ
แล้วก็มีแมส
ส่วนใหญ่พี่น้องที่ไปนี่ก็ฉีดวัคซีนครบ2 เข็มแล้ว
ผมไม่ฉีดหนึ่งเข็มแล้วบางคนก็สองเข็มแล้ว
อ๋อครับแต่พี่น้องที่เกาะพีพีก็ฉีดวัคซีนกันแล้วนะครับ ใช้เวลากี่ชั่วโมงจากราไวย์ไปเกาะพีพี
ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า
ครับครับ
ลองสำรวจเส้นทางการเดินทางช่วยเหลือรอบนี้จากสิ่งที่ลุงหิมบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะการเดินทางต้นทางอยู่ในพื้นที่บริเวณแอเรียสีส้มนี่นะคะดิฉันวงกลมให้ดูจุดนี้ค่ะเป็นพื้นที่ชุมชนชาวเลราไวย์ที่จังหวัดภูเก็ตต้นทางในการส่งมอบอาหารในครั้งนี้นะคะเดินทางไปที่ชุมชนบริเวณจุดนี้ค่ะ ชุมชนชาวเลแหลมตงที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่นะคะทีนี้เส้นทางในการเดินทางค่ะคุณผู้ชมคะเขาใช้เส้นทางทางเรือในการเดินทางตามเส้นสีฟ้าที่ดิฉันขีดให้ดูตรงนี้นะคะ2 ชั่วโมง จากราไวย์ที่ภูเก็ตมาถึงบริเวณจุดนี้นะคะที่แหลมตงเกาะพีพีจังหวัดกระบี่2 ชั่วโมงค่ะใช้เรือประมงพื้นบ้านของชาวเลในการเป็นพาหนะในการเดินทางนะคะทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะปกติถ้าไม่มีโควิด -19 เนี่ยชาวเล2กลุ่ม2ที่นี้เขาเดินทางไปมาหาสู่กันเป็นปกติอยู่แล้วแต่พอเจอโควิด -19 ทุกคนก็ต้องเข้มมากขึ้นนะคะหยุดการเดินทางหากันก่อน ชั่วคราวทีนี้ครั้งนี้ที่ไปพบกันได้เพราะว่าทั้ง2กลุ่มเขาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นภาพการช่วยเหลือก็เลยเกิดขึ้นเป็นไปตามมาตรการสาธารณสุขอย่างปลอดภัยค่ะลองชมภาพระหว่างการเดินทางกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมข้าวสารไข่ไก่สิ่งของต่างๆถูกบรรทุกใส่เรือค่ะ ส่วนหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิชุมชนไทยนะคะ แล้วก็ได้มาจากการขายปลาของชาวเลราไวย์ที่ภูเก็ตคือเขาเอาปลาที่จับได้เนี่ยไปวางขายตามแผงที่อยู่บริเวณชายหาดในชุมชนนะคะ รวมถึงยังร่วมกันจัดตั้งจัดทำวิสาหกิจชุมชนนำปลาไปขายยังตลาดในตัวเมืองภูเก็ตด้วย แล้วก็นำรายได้จากการขายปลาที่ดิฉันเล่าถึงเนี่ยค่ะมาซื้อข้าวสารอาหารแห้งไปแบ่งกันในชุมชนชาวเลแล้วก็แบ่งปันส่วนหนึ่งให้ชุมชนชาวเลต่างพื้นที่อย่างที่ปรากฏในคลิปภาพค่ะ
รู้สึกไงบ้างเขาเอาของมาให้
ดีใจค่ะ
แต่กลับ
ขอบคุณมากๆค่ะ เราจะปันไหมคะ
ดีใจดีใจที่เขามา มาให้ครับ
ครับเอาใครเจ๊
ขอบคุณมากๆครับ
คุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วอะไรเลย
เราจะปันไหม
อ๋อหนัก <laughs> โอเคครับ
หลังจากนี้นะคะเมื่อชาวเลแหลมตงที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เริ่มจับปลาได้ค่ะพวกเขาก็มีแผนที่จะนำปลาไปแปรรูปแล้วก็ขายนะคะรายได้ก็จะนำมาซื้อข้าวสารเพื่อนำไปแบ่งปันให้กับชาวเล ในแถบอันดามันอื่นๆคือตอนนี้เป็นผู้รับอยู่สำหรับชาวเลแหลมตงที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่แต่ถ้ามรสุมเริ่มที่จะสงบออกเรือได้เดี๋ยวเขาจะเป็นผู้ให้ด้วยนะคะซึ่งก่อนจะแยกย้ายกันค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นอกเหนือจากแบ่งปันสิ่งของบริเวณชายหาดเนี่ยไปเจอว่ามีขยะนะคะดังนั้นชาวเลเขาผูกพันพึ่งพิงกับท้องทะเลและธรรมชาติก็เลยทำกิจกรรมเก็บขยะหน้าชายหาดกันเลยค่ะเพราะอนาคตเนี่ยอันใกล้นี้ด้วยนะคะมีแผนที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวในหลายจุดที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของชาวเลรวมถึงจุดใหญ่ที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ก็อาจจะได้กลับมาเปิดกันอีกครั้งหนึ่งก็จับตากันนะคะสำหรับภาพการท่องเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ยังเป็นจุดใหญ่ถ้าทำได้ก็จะเชื่อมโยงไปถึงที่จังหวัดกระบี่ด้วยค่ะไปต่ออีกหนึ่งความคืบหน้าค่ะคุณผู้ชมคะคุยกันมาหลายวันนะคะสำหรับสัปดาห์ก่อนหน้านี้คอนเสิร์ตเผือกช่วยชาติช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกเผือกในพื้นที่ตำบลบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะเป็นกิจกรรมของเหล่านักดนตรีจิตอาสาคลับเฮาส์คือไปเปิดคลับเฮาส์ใช้ชื่อห้องว่าร้องไปเรื่อยจับมือกับกลุ่มจิตอาสาผีเสื้อเพื่อลมหายใจนะคะล่าสุดค่ะมีการปักหมุดรายงานความคืบหน้าถึงกิจกรรมนี้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมรายงานโดยคุณชะนักข่าวพลเมืองค่ะคุณชะเล่าว่ากิจกรรมเนี่ยผ่านไปด้วยความสุขนะคะ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็ถูกนำไปเปลี่ยนเป็นเผือกจำนวน 300 กิโลกรัมถ้าคิดเป็นเงินก็สัก 12,000 บาทค่ะเผือกสด 300 กิโลกรัมก็ถูกส่งมอบให้กับกลุ่มแม่บ้านที่ตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองแบบที่เห็นในภาพนะคะแม่บ้านได้เผือกสดมาก็เอาไปแปรรูปเป็นเผือกทอดจากนั้นก็บรรจุลงถุงอย่างสวยงามค่ะและไม่ใช่แค่ลงถุงสวยๆนะคะคุณผู้ชมเขาเอาเผือกที่ได้เนี่ยบรรจุลงถุงยังชีพไปช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ระลอก 3 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยค่ะเรียกว่าช่วยเหลือกัน 3 ระดับเลยนะคะเกษตรกรก็ได้ระบายเผือกที่มีอยู่ขายไม่ค่อยจะได้แม่บ้านว่างงานอยู่นะคะตอนนี้ไม่มีรายได้ด้วยก็แปรรูปเผือกแบบนี้ค่ะแล้วก็นำเผือกที่ได้ไปช่วยเหลือชุมชนที่เดือดร้อนจากโควิดในกรุงเทพ คุณอนุกูลเกษตรกรที่ปลูกเผือกฝากขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่ช่วยเหลือพวกเขาค่ะ
พวกเราทุกคนเนี่ยก็ทำกันอย่างเต็มที่นะครับ ก็ อยาก จะขอให้ภาครัฐเข้ามาช่วยก็ คงยากนะครับ เพราะว่า เข้าใจว่าภาครัฐนี้จะต้องดูแล ทั้งประเทศนะครับ หลายพื้นที่มากๆที่ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ที่เราทำได้คือการดูแลตัวเองนะครับ ก็แค่ ส่งในทุกๆวันนะครับ วันละตัน วันละครึ่งตัน วันละตัน วันละ2 ตันบ้างนะครับ ก็ ยังพอจะช่วย ให้ สินค้าที่มีอยู่นะมันได้ออกไปบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เสียหายนะครับ ที่มันตายเข้ามาก็ต้องตอนนี้ทำใจยอมรับแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความช่วยเหลือนะครับ ที่ให้การสนับสนุนผมเป็น อย่างดีเลยนะครับ
ช่วยได้แล้วนะคะสำหรับเกษตรกรที่ปลูกเผือกในพื้นที่ตำบลบ้านหมอจังหวัดสระบุรี แต่คุณผู้ชมคะยังเกิดผลกระทบกับเกษตรกรที่ปลูกเผือกอีกหลายจุดเลยนะคะ อีกจุดนึงค่ะ ลองดูภาพกันหน่อย ปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site นะคะ จุดนี้เกษตรกรผู้ปลูกเผือกก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ในภาพก็คือพื้นที่การรวบรวมผลผลิตเผือกจากเกษตรกรในหมู่ 5 หมู่ 3 หมู่ 6 ตำบลยางตาลจังหวัดนครสวรรค์นะคะคุณกาญจนาอู่ทรัพย์ค่ะ ปักหมุดบอกว่าที่นั่นเนี่ยเป็นอีกจุดที่เกษตรกรปลูกเผือกได้รับผลกระทบอย่างมาก ในสถานการณ์การระบาดโควิด -19 ระลอก 3 นะคะ ที่บอกกระทบคือลงทุนไปแล้ว แต่ขายไม่ได้ พอจะขายก็ได้ราคาไม่สูงด้วยนะคะ สุดท้ายการแก้ปัญหาของที่นั่นค่ะ ก็เลยมีพ่อค้าคนกลางเนี่ยไปรับซื้อเผือกในราคาที่พอจะซื้อได้พอซื้อไปเขาขายต่อไม่ได้ใช่ไหมคะ รับซื้อในราคาที่พอจะซื้อได้ แล้วก็ส่งต่อให้กับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนในพื้นที่นำเผือกเหล่านี้ไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ
เผือกที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นเผือกไร่นะครับ ซึ่งเกษตรกรชาวตำบลยางตาลพี่น้องยางตาลเนี่ยได้ดำเนินการ แต่ ไม่สามารถส่งออกได้ครับ ไม่มีตลาดที่สามารถจะรองรับได้นะครับ เพราะฉะนั้น ทางผู้ประกอบการพ่อค้าก็ช่วยเหลือเกษตรกรโดยช่วยซื้อ นะครับ ในราคาที่ สามารถช่วยเหลือได้บ้าง ซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากนะครับ ถูกมากๆ ท่านอาจจะไม่เชื่อนะครับ โลละ 5 บาท 8 บาทนะครับ และจะใช้ได้ส่งได้ให้พ่อค้าต่อไปได้เฉพาะเผือกที่เป็นหัวเล็กเท่านั้น เมื่อซื้อมาแล้วเหมือนทิ้งเปล่าๆก็เลยต้องมอบให้กับ หน่วยงานราชการหรือเอกชนนำไปช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ลำบากจากภัยโควิด -19 นะครับ ในจังหวัดนครสวรรค์วันนี้ก็ได้มอบให้กับ เทศบาลนครนครสวรรค์นะครับ เพื่อจะไปกระจายให้กับโรงเรียนในเขตเทศบาล นครนครสวรรค์ และก็มอบให้โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ครับ เพื่อเป็นการแบ่งเบาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ปีนี้มันสาหัส ผมก็วงการเผือกนี้ก็ ทั้งประเทศไทยปีนี้
ละนาวเจ็บกันละนาว
สาหัส ทุกอย่าง ที่ไปเจอมาเนี่ย คือทุกอย่างมีทุเรียนดีตัวเดียว ช่วยกันเขาเดือดร้อน ผมก็เดือดร้อน แต่ว่าก็ช่วยแบ่งเบาคนละหน่อย คนละหน่อยคนละหน่อยก็ เดือดร้อนเบาเดือดร้อนมากก็เป็นเดือดร้อนเบา แค่นั้น
ถึงตอนนี้ยังมีเกษตรกรในพื้นที่ตำบลยางตาลจังหวัดนครสวรรค์ได้รับผลกระทบอีกประมาณสัก50ครัวเรือนนะคะคือลงทุนกับการปลูกเผือกไปแล้วสูบน้ำไปแล้วซื้อปุ๋ยไปแล้วแต่ว่าต้องเจอวิกฤตแบบนี้ค่ะยังไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือภาคเอกชนที่ชมข่าวนี้อยากช่วยเหลือติดต่อไปได้นะคะเกษตรกรที่ตำบลยางตาลจังหวัดนครสวรรค์หรือคุณผู้ชมทางบ้านสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size ของไทย PBS ค่ะต้องปรับตัวค่ะคุณผู้ชมในนาทีนี้นะคะแต่นอกเหนือจากผลกระทบของเกษตรกรเนี่ยจะบอกว่าเกษตรกรหลายคนปรับตัวแล้วก็ได้ทางออกที่ดีเหมือนกันนะคะคือเปลี่ยนรูปแบบ การใช้ชีวิตการปลูกหรือเปลี่ยนการเลี้ยงไปเลยค่ะลองดูภาพอันนี้หน่อยนะคะการปรับตัวของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากตอนแรกไม่รู้จักหนูนามาก่อนแต่พอเจอโควิด -19 ต้อง work from home หารายได้มองหาสิ่งใกล้ตัวค่ะสนใจหนูนาก็เลยนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูนามาเลี้ยงนะคะก็สามารถที่จะสร้างรายได้เสริมในสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันค่ะ
เราพามาชมการเลี้ยงหนูนาบ้านพบพระเหนือตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากหลังจากเกษตรกรได้ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอพบพระ ที่ผ่านมาเกษตรกรหันมาเลี้ยงหนูนาเพื่อเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
ด้วยวิกฤตโควิดนะครับ บวกกับ ตัวผมเองเป็นคนชอบทานเนื้อหนูนะครับก็เป็นที่มาที่ไปทำให้เกิดไอเดียหรือว่าเกิดความคิดที่ อยากจะหาอะไรใหม่ๆนะครับ มาเสริมใน สภาวะวิกฤตที่เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งที่นี่เองเดิมทีผมก็ได้ เลี้ยง ไก่พื้นเมืองเลี้ยงหมูนะครับ ซึ่ง จะประสบปัญหาในด้านเรื่องกลิ่นนะครับ ซึ่งก็เป็นที่มาที่ แปลงตรงนั้นมาเป็นเลี้ยงหนูนะครับ ซึ่งได้รับผลตอบรับค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับ
ซิปบอกคุณผู้ชมเห็นแบบนี้ผลิตไม่พอความต้องการของตลาดนะคะคุณพานุวัฒน์บอกว่าตอนนี้ค่ะเพาะเลี้ยงหนูนาอยู่กว่า 1,000 ตัวนะคะมียอดสั่งซื้อมาจากพื้นที่ใกล้เคียงอย่างต่อเนื่องเลยค่ะแต่ละวันเนี่ยขายหนูนาได้ประมาณ 5-10 กิโลกรัมราคากิโลกรัมละ220 บาท คุณพานุวัฒน์บอกโหเห็นแบบนี้ตัดสินใจ เลี้ยงกันแบบเป็นอาชีพหลักเลยนะคะ เริ่มเลี้ยงหนูนาตั้งแต่ช่วงต้นสถานการณ์โควิด -19 ก็เรียกได้ว่าช่วงโควิดมาใหม่ๆเนี่ยหลายคนต้อง work from home คุณพานุวัฒน์เหมือนกันค่ะ
ไซส์นี้ก็ไซส์
work from home เหมือนกัน
2 โลครับ
ออกไปไหนมาไหนไม่ได้มองหาสิ่งรอบตัวตัดสินใจ
เป็นที่นิยมของตลาดนะครับ เนื้อกำลังดีนะครับ
หาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูนาที่ชาวบ้านจับมาจากธรรมชาติก็ดูตัวใหญ่ๆหน่อยนอกจากนี้ก็ไปหาซื้อตามฟาร์มเลี้ยงหนูนาในพื้นที่ลองมาเพาะเลี้ยงดูค่ะวิธีการก็ง่ายๆนะคะต้องมีบ่อซีเมนต์วงคอนกรีตแบบนี้ค่ะเลี้ยงหนูนาด้านใน
เห็นว่า มีข้าวโพด เขาจะแทะกินเองครับ ไม่ต้อง ยุ่งยากครับก็โยนใส่ครับ
ถ้าเป็นหนูขุนหมายถึงขุนให้เขาตัวใหญ่ๆ1บ่อก็จะมีสัก 3-4 ตัวนะคะส่วนอาหารก็หาได้ในพื้นที่เพราะว่าคนแถวนั้นเขาปลูกข้าวโพดกันเยอะก็เอาข้าวโพดมาเป็นอาหารให้หนูนาซะเลยแล้วก็อาจจะมีพวกอาหารเสริมเติมเข้าไปบ้างโดยเฉพาะกลุ่มหนูขุนนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5-6 เดือน คุณพานุวัฒน์บอกว่าก็สามารถมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นของตัวเองได้ค่ะ คุณชวริต วิกุลชัยกิจนะคะปักหมุดเข้ามาเพิ่มเติมค่ะบอกว่าในพื้นที่เนี่ยยังมีความต้องการหนูนานะคะเพราะว่าหนูนาเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างผัดเผ็ดหนูนาหนูนาย่างหลายท่านชอบนะคะเป็นอาหารที่คนในท้องถิ่นชอบรับประทานค่ะตอนนี้เป็นอาหารยอดนิยมของคนอำเภอพบพระจังหวัดตาก เลี้ยงเป็นรายได้เสริมก็ดีเลี้ยงบริโภคในครอบครัวก็ได้ก็ลดรายจ่ายในครัวเรือนนะคะเป็นยังไงคะคุณวันวิสาคุณธีรเดชคะชอบไหมคะน้องหนู
<laughs> หนูนานะหนูนา
น้องหนูเอาหนูนานะ ถ้าหนูอื่นจะเป็นเรื่องนะคะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ